สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ ก็พาท่านมาชม พระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก็คือ รูปหล่อของพระพุทธชินราชนะครับ หลังจากที่เราได้ดูรูปหล่อหลวงพ่อโสธรไปแล้วนะครับ เราลองมาดูรูปหล่อ จะเรียกว่ารูปหล่อก็ ไม่เชิงนะครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มมากกว่า อันนี้จะเป็นรูปเหมือนปั๊มที่ค่อนข้างจะเป็นพิมพ์โบราณนะครับของ องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช ซึ่ง ก็มีความสับสนนะครับในรูปหล่อเหล่านี้นะครับในรูปเหมือนปั๊มเหล่านี้เพราะว่าเนื่องจากไม่ค่อยมีประวัติที่ ใครบันทึกไว้อย่างชัดเจนหรือนำมา เล่าขานกันอย่างแพร่หลายนะครับก็มีเพียงแต่ว่านำมาโชว์แล้วก็มีการเสนอราคาให้บูชากันไปแต่ว่าที่จะทำเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยก็ ยังมีความสับสนอยู่เหมือนกันนะครับผมก็พยายามที่จะรวบรวมเรียบเรียงนะครับก็ไม่ใช่ว่าผมเนี่ยจะรู้ ทุกอย่างนะครับแต่ว่าก็ จับเรื่องนู้นมาผสมเรื่องนี้ จากการดู หลายๆรูปหลายๆที่ท่านเพื่อนๆได้ลงโฆษณากันเนี่ยก็นำมารีวิวหรือนำมาเรียบเรียงใหม่นะครับแล้วก็ นำมาจัดลำดับ ว่าพระองค์ไหน เป็นของวัดไหนนะครับซึ่งก็ มีความ สับสนอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ องค์ แรกนี่นะครับ องค์แรกเนี่ย จะเป็น พระพุทธชินราชนะครับ เขาเรียกว่าปี ก็ถ้าเป็นการออก ขออภัย หายไปไหนละ ถ้าเป็นการออกที่ วัดพระพุทธชินราชเนี่ย เขาก็ว่ารุ่นเนี่ยเป็นรุ่นปี 2500 นะครับเป็นรุ่นปี 2500 ซึ่งดูเนื้อ ดูโลหะเนี่ย ก็เป็นพระยุคเก่าทีเดียวนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยมีกันตามบ้านเยอะนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า เป็นพระรุ่นไหน เป็นพระกิ่งปั๊มคล้ายๆกับหลวงพ่อโสธรปี 12 ปั๊มนะครับแต่ว่าเนื้อหารุ่นนี้ดูจะเก่ากว่านะครับ แล้วก็มีอยู่ที่บ้านนานแล้วนะครับ กับ อีกองค์หนึ่งเนี่ยเขาก็ว่าเป็นหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ เพราะว่า มีอยู่ ตามบ้านเหมือนไม่ใช่ฮะ เพราะว่า เพราะว่ามีอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่ง ทำเหมือนกันเลยนะครับ เลยไม่แน่ใจว่า เป็น ปีเดียวกันหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นของหลวงปู่ทิมปลุกเสกเนี่ย เขาบอกว่าปี 18 นะครับเป็นปี 18 ซึ่งจากหลักฐานรูปของ ที่ออก ชุดนี้ก็จะเป็นการออกที่วัดสำเภาทองนะครับ เนี่ยดูตามใน ดูหลักฐานใน นี้นะครับ ในมือถือเนี่ย อ้าวรูปหายไปไหนแล้ว นี่นะครับ เนี่ยก็จะมีเป็นของพระพุทธชินราชที่เป็น ชุดกรรมการที่ โอ้โหดูในนี้มันดูยาก เนี่ยที่เป็นชุดกรรมการของวัดสำเภาทองเนี่ย จะมี พระพุทธชินราชพิมพ์นี้อยู่เหมือนกันนะครับรวมทั้งหลวงพ่อโสธรด้วย เนี่ยนะครับ มีรูปพระพุทธชินราชด้วยเนี่ยรูปมันใหญ่ <laughs> มองไม่ชัดอีก นะครับเอาเป็นว่าผมเล่าให้ฟังว่า รุ่นนี้มีความสับสนว่า เป็น รุ่นไหนเป็นของวัดไหนกันแน่นะครับ ถ้า องค์แรกเนี่ย อันนี้ได้มาก่อนปี 18 แน่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องสร้างพิมพ์เนี้ยต้องสร้างมาก่อนของวัดสำเภาทองปี 18 นะครับ แล้วก็พอมาเป็นปี 18 เนี่ยจะมาเป็นองค์นี้นะครับองค์นี้เป็น เนื้อทองเหลืองกับไหลทองนะครับส่วนใหญ่จะเป็น ความเนื้อจะใหม่กว่าแล้วก็พิมพ์ทรงจะชัดกว่านะครับเนื่องจากอาจจะสร้างล้อ พิมพ์ ของวัดพระพุทธชินราชปี 2500 นะครับแล้วก็นำมาใส่เป็นชุดกรรมการของวัดสำเภาทองแล้วก็ถวายหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับก็เขาก็เล่นเป็นว่าถ้าเนื้อ ออก ใหม่เหลืองกระไหลทองนะครับเป็นของวัดสำเภาทอง แล้วก็มีจำนวนไม่มากนะครับมีเฉพาะชุดกรรมการเท่านั้น ซึ่งชุดกรรมการของวัดสำเภาทองเนี่ย ที่จังหวัดระยองเนี่ยเขาก็จะมีทั้งเหรียญพระพุทธชินราชนะครับแล้วก็มี เหรียญของหลวงพ่อโสธร แล้วก็ในชุดเนี่ยก็จะมี กริ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีกริ่งหลวงพ่อโสธรปี12ด้วย แล้วก็มีพระผงนางกวักนะครับของหลวงพ่อจันทร์วัดศรีเทพ ปี 2500 เศษๆเนี่ยนะครับ ต้นๆเนี่ย 2500 ต้นๆเนี่ยอยู่ด้วย ซึ่งเข้าใจว่าชุดกรรมการของวัดสำเภาทองเนี่ย น่าจะนำพระกริ่งนะครับ รูปเหมือนปั๊มพระกริ่งรูปเหมือนปั๊มเนี่ยของพระพุทธชินราชและของหลวงพ่อโสธรเนี่ย มาอาจจะมากระไหลนะครับกระไหลใหม่ เพื่อที่จะให้สวยงาม แล้วก็บรรจุอยู่ในชุดกรรมการซึ่งเหรียญของพระพุทธชินราช ของวัดสำเภาทองกับของ หลวงพ่อเหรียญหลวงพ่อโสธรของวัดสำเภาทองเนี่ยก็ มีความโด่งดังนะครับมีราคาค่างวดหลักพัน ถึงหลักพันกลางๆทีเดียวนะครับ แต่ว่ากริ่งรูปเหมือนปั๊มกริ่งรูปเหมือนปั๊มเนี่ยกริ่งปั๊มเนี่ย ไม่น่าจะเป็นต้นแบบของวัดสำเภาทองเองนะครับน่าจะนำมาจาก วัดพระพุทธชินวัด พระศรีมหาธาตุนะครับ แล้วก็วัดโสธร แล้วก็วัดศรีเทพนะครับ3องค์ซึ่งเป็นรูปเหมือนปั๊ม เป็นกิ่งปั๊มพระพุทธชินราชกับกิ่งปั๊มหลวงพ่อโสธร แล้วก็พระผงนางกวักเนี่ย มาเสริมอยู่ในชุดกรรมการที่แจกกรรมการนะครับ อันนี้ผมสันนิษฐานว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่ากิ่ง ปั๊มพระพุทธชินราช ทรงเนี้ย สร้างมาก่อนปี18นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนก็ บอกว่าเป็นของพระพุทธชินราชปี18ก็ลองส่องซะหน่อยนะครับสองพิมพ์นี้ไม่เหมือนกันนะครับ พิมพ์นี้จะเก่ากว่าเนี่ยพิมพ์เนี้ย พิมพ์ที่เนื้อเข้มเนี่ยนะครับจะเก่ากว่า มีความ อ่อนช้อยกว่าเส้น นาคตัวนาคเส้นซุ้มนะฮะซุ้มนาคเนี่ยความ อ่อนช้อยเนี่ยจะมีมากกว่านะครับอันนี้เป็นดั้งเดิมเก่าพิมพ์แรกเลยนะครับแต่ก็เข้าใจว่า กริ่งปั๊มพระพุทธชินราชเนี่ยเขาก็ทำ ไปเรื่อยๆนะครับเนื่องจากวัดทำเนี่ย ก็อาจจะมีการปั๊มครั้งที่2มีบล็อกใหม่นะครับบล็อกที่คมชัดกว่า ซึ่งก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับก็เหมือนกับกิ่งหลวงพ่อโสธรปั๊ม หรือเหรียญที่ทางวัดทำแต่สมัยก่อนเนี่ย เขาก็จะปั๊มไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊มจนบล็อกพังแล้วก็ปั๊มใหม่อีกนะครับ เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยกริ่งปั๊มชุดนี้ก็อาจจะมียุคแรกยุคหลังนะครับเนื่องจากทางวัดก็คงไม่ได้คิดมากเหมือนการทำพระเครื่องสมัยนี้ว่าต้องทำจำนวนเท่าไหร่เท่านั้นทำลายบล็อกอะไรเงี้ยนะครับพระที่วัดแต่ก่อนเนี่ยก็สร้างเป็นที่ระลึกให้ประชาชนมาทำบุญเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะครับปั๊มบล็อกพังก็ให้ช่างทำบล็อกใหม่นะครับ แล้วก็ปั๊มใหม่ แต่ว่าก็ทำในช่วงปีที่ไล่เลี่ยกันนะครับอาจจะไม่ได้ 2,500 เป๊ะอาจจะมี 2,500 หน่อยๆนะครับใน 2-3 ปีต่อมาแล้วก็จนหมดชุดหมดรุ่นไป แล้วก็มีการเปลี่ยนช่างเปลี่ยนฝีมือนะครับทำในรูปแบบใหม่เพราะว่าการทำรูปแบบเก่าซ้ำๆเนี่ยก็คงจะไม่เป็นที่น่าสนใจเท่าไหร่นักนะครับก็เรียกว่าต้องเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอปี 18 เนี่ยทางวัดสำเภาทองนำมาเข้าชุดกรรมการนะครับที่ให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกแล้วแจกกรรมการเนี่ยก็จะมีความใหม่กว่านะครับ แล้วก็พิมพ์ทรงเนี่ยก็จะคมชัดกว่าเนื่องอาจจะเป็นบล็อกอีกบล็อกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับว่าคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมีออกคนละวัดกันอะไรเงี้ยนะครับว่าเอ๊ะอันนี้ของวัดไหนกันแน่ บางคนก็บอกวัดสำเภาทองบางคนก็บอกวัดพระพุทธชินราชนะครับอันนี้ก็เลยมาสันนิษฐานให้ฟังนะครับต่อมาครับเป็นพระพุทธชินราชปี 05 นะครับเป็นกิ่งปั๊มที่ทางวัดสร้างขึ้นนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็ทางวัดจ้างโรงงานสร้างเองนะครับแล้วก็เข้าพิธีพุทธาภิเษกก็จะเหมือนพระพุทธรูปสำคัญสำคัญในหลายๆวัดนะครับเช่นวัดพนัญเชิงนะครับก็จะมีกิ่งปั๊มเนี่ยหลายหลายยุคหลายรุ่นแล้วก็มีตัวหนังสือนูนตัวหนังสือจมอะไรอย่างเงี้ยทางวัดใหญ่ที่พระพุทธวัดใหญ่ที่พิษณุโลกเนี่ยนะครับก็ได้สร้างรูปเหมือนปั๊มกริ่งปั๊มเนี่ยของพระพุทธชินราชก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับอันเนี้ยเขาก็ว่าสร้างปี 2505 นะครับ ก็หน้าตาก็จะไม่เหมือนกับรุ่นแรกแล้วนะครับก็เริ่มที่จะมีหน้าตาที่สวยงามขึ้นนะครับหรือแล้วแต่ช่างในปีนั้นๆนะครับช่างในปีนั้นๆเนี่ยฝีมือเป็นยังไงเนี่ย รูปพุทธลักษณะของ องค์หลวงพ่อพุทธชินราชก็จะเป็นไปตามฝีมือช่างนะครับ รูปเหมือนปั๊มชุดนี้ก็ องค์แรกเนี่ยก็คล้ายๆกับรุ่นแรกนะครับคล้ายๆกับรุ่นปี 2500 แต่ก็จะเริ่มมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า ชินราชอยู่ด้านหลังนะครับแต่นี้เลือนไปแล้วอันนี้สภาพใช้นะครับองค์แรกเนี่ย แต่ว่าการปั๊มเนี่ยเห็นกระแสการปั๊มเนี่ยชัดเจนนะครับ อันนี้บอกปี 2505 แล้วต่อมาก็ เห็นไหมมีตัวคำว่าชินราชเนี่ย การปั๊มเหมือนกันเลยนะครับบล็อกเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันเลย แต่ว่าตัวอักษรของคำว่าชินราชเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับองค์กลางเนี่ย เป็นตัวหนังสือจมนะครับ องค์ต่อมาเป็นตัวหนังสือนูน ซึ่งก็ความนิยมก็แล้วแต่นะครับ แต่สำหรับผมว่ามันก็นิยม เหมือนกันนะครับแต่ว่าแล้วแต่ ผู้นิยมสะสมเนี่ยบางคนก็บอกตัวหนังสือจม นิยมกว่าหนังสือนูนอะไรแล้วแต่จำนวนการสร้างนะครับแล้วก็แล้วแต่ความหายากหาง่าย แล้วแต่ ปีนะครับว่าอันไหนสร้างก่อนสร้างหลังซึ่ง อันนี้ต้องเป็นผู้เล่นสายตรงจริงๆนะครับถึง จะ ทราบนะครับ ผมเองเนี่ยก็เก็บสะสมไปก็อ้าวสงสัยว่าเอ๊ะนี่สร้างเมื่อไหร่ แล้วยุคไหนแต่ถ้าดู พุทธลักษณะนะครับของกิ่ง ปั๊มรุ่นเล็กเนี่ย ก็สององค์เนี้ยฝีมือเดียวกับเหรียญปี 2505 นะครับของพระพุทธชินราช เหรียญเนี่ย พระพุทธลักษณะก็จะ ทรงนี้เลยนะครับ หน้าตาแบบนี้เลยการวางมือก็แบบนี้นะครับวางพระหัตถ์ขวาเนี่ย ทำนองนี้เลยเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ฝีมือช่างก็ถึงยุคแน่นอนนะครับแล้วการปั๊ม ก้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะก้น แรกๆเนี่ยเป็นก้นปั๊มอย่าง องค์ซ้ายสุดเนี่ยนะครับ ก็ปั๊มแบบปั๊มเป็นรอยตัด ไม่ได้กลึงอีกทีนึงนะครับพอยุคต่อมาเนี่ย 2505 เนี่ยเริ่มมีการ กลึงนะครับกลึงอันนี้กลึงแบบวงเดือนนะครับกลึงอาจจะกลึงเครื่องใหญ่ ก็ปาดแบบวงเดือนนะครับ อันนี้ไม่ได้กลึงเลยนะครับก็ตัดเลย อันนี้จะเริ่มมีการกลึงแบบ เครื่องกลึงใหญ่เนี่ยก็เป็นเลยเป็นลักษณะวงเดือน นะครับวงเดือนซ้ายบ้างขวาบ้าง บางทีรุ่นหลังเนี่ยกลายเป็นวงเดือนกลมเลยนะครับเป็นวงเดือนที่แบบ หมุนหมุนมีจุดศูนย์กลางอยู่กลางองค์พระเลยนะครับเหมือนกับหลวงพ่อโสธรเหมือนกันก็คือวิวัฒนาการการปั๊ม การทำพระกริ่งปั๊มนะครับอันนี้ก็เป็น เรื่องที่เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า สะสม แล้วเนี่ยก็เกิดความสงสัยก็เลยเอามาเรียงรุ่นแล้วก็มาวิเคราะห์ดูนะครับว่า เป็นอย่างไรแล้วก็จะได้รู้ว่าที่มาที่ไปของพระ กริ่งปั๊มเนี่ยของวัดสร้างเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ แล้วก็จะได้รู้รุ่นรู้ราคาหรือการเก็บสะสมเนี่ยเราก็จะมีความหมายมากขึ้นนะครับเจอที่ไหนก็ไม่ใช่ว่าโอ้ยกิ่งปั๊มโหลโหลอะไรอย่างนี้ก็ได้รู้ว่า แบบนี้นะหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะ แบบเก่านี่เป็นของจากทางวัดพระพุทธชินราชเลยนะครับแถมอีกองค์ครับ เป็นลักษณะของพระพุทธชินราชเหมือนกัน แต่รุ่นเนี้ย เป็นรุ่นที่ ออกวัดฉลองภูเก็ตนะครับวัดหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง แต่ว่าเป็น เขาเรียกหลวงพ่อเจ้านะครับเนื่องจากว่า ทำในรูปเหมือนของพระประธาน ของวัดฉลองนะครับซึ่งเขาเรียก ขนานนามองค์พระประธานของวัดฉลองว่า พ่อท่านเจ้าวัดนะครับเนื่องจากเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด สร้างมาตั้ง200ปีแล้วนะครับสมัยอยุธยาตอนปลาย ก่อนหลวงพ่อแช่มอีกเลยนะครับเขาบอกสร้างมานานแล้ว อยู่กับวัดมานานแล้วนะครับ แล้วก็มีการทำ รูปเหมือนกิ่งปั๊มของ องค์ พ่อท่านเจ้าวัดหรือหลวงพ่อเจ้าวัดฉลองเนี่ย อันนี้สร้างปี06นะครับ ถ้าเจอก็เพื่อนๆเจอก็จะได้ทราบว่านี่เป็นพระกิ่งเก่านะครับกิ่งปั๊มเก่าของวัดฉลองบางคนก็จะไม่รู้ว่าวัดฉลองไหน อันนี้วัดฉลองภูเก็ตนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับสร้างในยุคที่ อาจจะก่อนเหรียญ ที่ได้รับความนิยมของหลวงพ่อแช่มบางเหรียญนะครับเช่นเหรียญ กลมเล็กอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สร้างใกล้ๆกันในรุ่นแรกๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอ หลวงพ่อเจ้าวัดฉลองเนี่ยก็เก็บไว้ให้ดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นพระ ที่สร้างโดยวัดฉลองแล้วก็มีเกจิทางภาคใต้เนี่ยมาปลุกเสกอย่างมากมายนะครับในปี 2506 ค่าเช่าหาบูชาก็หลักร้อยปลายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น พระดีพิธีเก่าอีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็นกิ่งปั๊มนะครับซึ่ง ค่อนข้างที่จะหนาทีเดียวนะครับ ดูไม่ยาก แล้วก็ การปลอมแปลงเนี่ยก็ยังไม่น่าจะมีนะครับหรือมีก็อาจจะทำไม่เหมือน เพราะว่าก็ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักหรือเป็นที่นิยม มากอย่างเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น พระดีพิธีเก่า แล้วก็น่า ขึ้นคอได้นะครับก็ถือว่าเป็น พระ เครื่องอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับบางท่านอาจจะมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วหรือพบปะที่ไหนก็เช่าหาไว้ก็คงราคาไม่สูงเพราะว่าคนก็คงไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ วันนี้บูนสามวาก็นำพระดีพิธีเก่า แล้วก็อาจจะเป็นดูเหมือนเป็นพระลึกลับนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมได้ทราบเพื่อจะได้ เป็นแนวทางในการเก็บสะสม จะได้ทราบว่ารุ่นไหนเป็นของวัดไหนเป็นของใครนะครับและใครปลุกเสกบ้างนะครับ วันนี้บูนสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ